สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยากาหลง ผู้อำนวยการโรงเรียน Banbangping สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 จนถึงปัจจุบัน ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับมูลนิธิ Starfish Country Home โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ระดับชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะสอดคล้องในศตวรรษที่ 21 และพัฒนาส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ โดยการนำกระบวนการ STEAM Design Process มาใช้ โดยรูปแบบการดำเนินงานของโรงเรียนนั้นเริ่มจากการคิดจุดเด่น จุดด้อยของโรงเรียนจนนำมาเกิดกระบวนการที่เรียกว่า School Concept ด้วยการประชุมหารือจนตกผลึกเป็น School Concept ของโรงเรียนที่ว่า School of the 21st Century Skill โดยเป้าหมายของพวกเราก็คือเพื่อให้เด็กเกิดการพัฒนา และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพราะทางโรงเรียนมีความเชื่อในคุณค่าของนักเรียนของเราทุกคนว่า นักเรียนก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์นานาชนิด ที่พร้อมจะงอกงามด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นทางโรงเรียนจึงมีความมุ่งมั่นพัฒนาที่จะให้นักเรียนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเรียนรู้ หากเด็กๆของพวกเราเหล่านี้ได้รับพื้นที่และโอกาสก็จะสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ตาม School Concept ที่เรามุ่งหวัง โดยทางโรงเรียนให้นักเรียนเลือกเข้ากิจกรรมตามความถนัดและความสนใจ ประกอบไปด้วย 8 Maker Space บวก 1 Project Approach ของนักเรียนอนุบาล ในกรณีที่เราสอนแบบ onsite ก็คือการเปิดเรียนปกติ ทางโรงเรียนจะให้นักเรียนเข้าฐานกิจกรรมในทุกๆวันพฤหัสบดี ด้วยการคละนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แต่เนื่องจากในสถานการณ์โรคการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้โรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาครยังไม่สามารถเปิดเรียนได้อย่างปกติ ทางโรงเรียนจึงมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในลักษณะของ Holistic Learning ก็คือการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย ประกอบไปด้วย 4 รูปแบบด้วยกันก็คือ 1. การสอนแบบ On Demand 2. การสอนแบบออนไลน์ 3. การสอนแบบ On Air ซึ่งจากการสำรวจร้อยละ 89.72 นักเรียนที่มีความพร้อมในการเรียนทั้ง 3 รูปแบบ แต่อีกร้อยละ 10.28 ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีอุปกรณ์รองรับแอปพลิเคชันไม่เสถียร ที่บ้านมีเครื่องมือการสื่อสารจำกัด เนื่องจากมีบุตรหลานหลายคน ดังนั้นทางโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมในรูปแบบที่ 4 ก็คือแบบ on hand ด้วยการแจกชุด booklet ก็คือชุดแบบฝึกใบงาน รวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์ที่เรียกอีกอย่างว่ากล่องการเรียนรู้ในลักษณะของ Learning Box นะคะ ให้นักเรียนทุกคนไม่ว่าจะนักเรียนที่เข้าถึงเทคโนโลยี หรือไม่เข้าถึงเทคโนโลยี ได้สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีจำกัด แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยทางโรงเรียนมีนโยบายว่าคุณครูทุกคนจะต้องสอดแทรกกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการหน่วยการเรียนรู้ไปสู่กระบวนการทักษะชีวิตตามแต่ละ Maker Space ด้วยกระบวนการเรียนรู้บนกิจวัตรประจำวัน เพื่อเป็นการบ่มเพาะลักษณะนิสัยในวิถีการรู้อยู่ รู้กิน และก็รู้ประมาณตนอย่างพอเหมาะพอดี เพราะการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ การเรียนรู้จากสถานการณ์จริงในสังคมนั้น ให้นักเรียนเห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่เป็นการเรียนรู้ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงได้ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้นั้นได้อย่างสร้างสรรค์ และให้นักเรียนคิดว่าทุกช่วงเวลาของชีวิตเป็นการเรียนรู้ใน 8 Maker Space บวก 1 Project Approach ดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะครูทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะครูหมิวค่ะ เราสองคนนะคะเป็นโค้ชนะคะ หรือเป็นครูที่รับผิดชอบในกิจกรรม Maker Space อัจฉริยภาพคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะจะเป็นการบูรณาการนะคะ ระหว่างวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยใช้กระบวนการ STEM นะคะนำสู่กระบวนการ STEAM Design Process ค่ะ เข้ามาใช้ในกิจกรรมค่ะ
โดยกิจกรรมของเรานะคะจะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนะคะทำสื่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ เกิดทักษะนะคะ การคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองค่ะ และเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะ หรือให้นักเรียนของเราเนี่ยมีจินตนาการในตัวเองค่ะ แล้วก็ยังเป็นแนวทางให้นักเรียนนะคะ สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ผลงานที่หนูได้ทำขึ้น หนูใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือการทดลองทำ เมื่อเจอปัญหา หนูก็เอามาปรับให้เกิดผลงานที่ดีขึ้น ร่วมกับใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ และกระบวนการ STEAM Design Process มาเป็นแนวทางในการทำสื่อครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะครูแพรวค่ะ
สำหรับ Maker Space เกมหรรษาของเรานะคะ ก็คือเกมซูโดกุนะคะ เราจะเริ่มจากระดับคลาสสิกนะคะ จะมีทั้งหมด 10 เลเวลนะคะ เด็กๆก็จะได้ในเรื่องของตรรกะการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ มีความคิดอย่างเป็นระบบ เด็กๆ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของวิธีการเล่นคลาสสิกซูโดกุแบบ4x4 นะคะ คือการเติมตัวเลข 1-4 ในแต่ละแถว แนวตั้ง แนวนอน และตารางย่อย 2x2 โดยไม่ให้ตัวเลขซ้ำกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่งค่ะ
ครูเฟิร์นค่ะ
เราสองคนนะคะรับผิดชอบกิจกรรม Maker Space MasterChef Junior ค่ะ การดำเนินงานในช่วง onsite นะคะ เราจะจัดกลุ่มค่ะนักเรียนให้เป็นแบบพี่สอนน้อง เพื่อนสอนเพื่อน และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ คิดเมนูที่สนใจ สืบเสาะหาความรู้จากการสืบค้นและการสอบถามค่ะ
ค่ะ ส่วนในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ คุณครูจะคิดคอนเทนต์การใช้วัตถุดิบ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยคิดเมนูสร้างสรรค์นะคะ จากวัตถุดิบนั้นๆนะคะ โดยมีผู้ปกครองเนี่ยให้คำแนะนำและก็คำช่วยเหลือต่างๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐเสน กำเสนนะครับ ผู้ดูแล Maker Space ต้นกล้าพอเพียงนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการทำเกษตรกรรมนะครับ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และยังสามารถเข้าไปบูรณาการกับวิชาการงานอาชีพอีกด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยให้นักเรียนได้เพิ่มพูนสั่งสมประสบการณ์ความรู้ในการปลูกพืชชนิดต่างๆนะครับ และยังสามารถนำผลผลิตนี้ไปบริโภคได้และสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะครูส้มนะคะ แล้วก็และครูพึ่งค่ะสำหรับเราสองคนนะคะ รับผิดชอบในกิจกรรม Maker Space นะคะลายมืองามตามแบบไทยนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้ช่วยกันออกแบบลายมือในรูปแบบต่างๆนะคะ อีกทั้งเป็นการต่อยอดไปสู่อาชีพในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถนำลายมือต่างๆนะคะ ไปเขียนออกแบบการ์ดหน้าซองงานแต่งหน้าซองงานบวชนะคะ แล้วก็ป้ายนิเทศต่างๆได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับผลตอบรับนะคะของนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ ให้ความสนใจและก็ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของคุณครูเองนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ ในลายมือของนักเรียนนะคะ คุณครูนะคะได้บูรณาการนะคะ กลุ่มสาระวิชาสังคมและวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในประวัติความเป็นมาของลายมือไทยค่ะ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทยอีกด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครูกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแป้งค่ะ
เราสองคนนะคะเป็นโค้ชและครูประจำกิจกรรมภูมิปัญญาทรงคุณค่าความเป็นไทยค่ะ
ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ ได้นำ STEAM Design Process มาปรับใช้ในกิจกรรม ผ่านกิจกรรมนวดเท้าแทนคุณค่ะ
เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง อีกทั้งยังเป็นการฝึกทักษะอาชีพ ความรู้ควบคู่คุณธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแนนค่ะ
สวัสดีค่ะครูปุ๋มค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอ Maker Space ของเราชื่อว่า English is Fun นะคะ จะตรงกับ School Concept ที่ว่า School of the 21st Century Skill ค่ะ เด็กๆใน Maker ของเราจะได้พัฒนาทักษะทางด้านการความคิดสร้างสรรค์ การสร้างนวัตกรรม และการแก้ปัญหา โดยที่เราจะเน้นไปที่ทักษะการสื่อสาร และเรียนรู้ความเป็นพหุวัฒนธรรมไปด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ตามขั้นตอนกระบวนการ STEAM Design Process เป็นการเสริมสร้างทักษะชีวิตที่มีกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ สามารถนำผลงานไปต่อยอดไอเดียให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกุยา รับผิดชอบ Maker Space นักบินน้อย กิจกรรมนี้จะช่วยให้นักเรียนได้รู้จักกระบวนการคิด การออกแบบ การแก้ปัญหา การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกับชิ้นงาน การเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องและปลอดภัยกับตัวเอง รวมทั้งยังบูรณาการเกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ก็คือการวัด การบอกความยาวเป็นเมตร เป็นเซนติเมตร และมิลลิเมตร และยังบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ก็คือ การเคลื่อนที่ของวัตถุที่มากระทำต่อเครื่องร่อนของเรา และการเคลื่อนที่ของแรงที่มากระทำต่อเครื่องร่อนของเรา อีกทั้งยังเป็นการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกับชิ้นงานอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะครูโรสค่ะ
สวัสดีค่ะครูใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรม Maker Space Project Approach ของน้องๆอนุบาลนะคะ เด็กๆจะได้รับพัฒนาการทั้ง 4 ด้านนะคะ ผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้นะคะ กิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน การฉีกตัดปะค่ะ มีด้านอะไรบ้างคะครูโรส
ด้านที่1นะคะ ด้านร่างกายค่ะ เด็กได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ผ่านการปั้นดินน้ำมัน การฉีกตัดปะนะคะ ส่วนด้านที่2ด้านอารมณ์จิตใจ เด็กได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านผลงานค่ะ ต่อไปค่ะด้านที่3ค่ะ
ด้านที่3นะคะ ด้านสังคม เด็กได้ร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครอง พี่ๆ เพื่อนๆ ในการทำกิจกรรมร่วมกัน ด้านที่4นะคะ ด้านสติปัญญา เด็กได้คิดจินตนาการสร้างสรรค์ผลงาน อีกทั้งยังได้ฝึกทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะคะ เช่น ออกแบบรูปร่าง รูปทรงในการปั้นดินน้ำมันและฉีกตัดปะค่ะ
ทำความเข้าใจกับคณะครูก่อนให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตรงนี้ ก่อนที่เราจะฝึกให้เด็กมีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราต้องฝึกให้คุณครูรู้จักสร้างเป้าหมายกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของตนเอง จนเกิดเป็นนวัตกรรมของครูก่อน จนนำไปสู่การสร้างนวัตกรก็คือผู้เรียนทำให้คุณครูเนี่ยมีทิศทางในการทำงานมากขึ้นค่ะ ได้มาแชร์ประสบการณ์กัน ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีหรือมีสื่ออะไรที่มันสามารถแชร์กันได้ กิจกรรมไหนที่เราสามารถบูรณาการได้ทั้ง 8 กลุ่มสาระวิชา คุณครูเขาใช้แล้วนำไปสู่เด็กเนี่ย เด็กได้ประโยชน์ตรงนั้นจริง ๆ หรือไม่ แล้วเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกันจนเกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน การนำ Learning Box ไปใช้เนี่ยก็คือคุณครูแต่ละฐานเขาก็จะเป็นการกำหนดโจทย์ แต่ว่าเด็กสามารถที่จะคิดค้นเป็นชิ้นงานกับให้เด็กเลือกทำตามความสนใจ ลองให้เด็กลองค้นหาซิว่าสิ่งอะไรที่มันสามารถที่จะมา apply ตรงนี้ทำเป็นชิ้นงานออกมาได้ โดยที่ดูจากของในบ้าน โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อจะไม่ปิดกั้นเด็ก เด็กสามารถที่จะนำเสนอว่าเขาสามารถใช้วัสดุตรงนี้แทนได้ไหม สถานการณ์อันนี้มันก็พลิกวิกฤตให้เราได้เรียนรู้ว่าโรงเรียนได้เห็น
วิธีการสอนของครูที่ปรับเปลี่ยนไปจากเดิม ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่หลากหลายเพิ่มเติมมากขึ้น โรงเรียนมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้น ครูก็มีนวัตกรรมเป็นของตัวเองรวมทั้งเด็กด้วย Learning Box ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ เด็กเขาได้ค้นพบตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ลองคิดลองทำลองแก้ปัญหา ผู้ปกครองได้มีโอกาสเป็นครูอีกคนนึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาเด็ก แล้วก็นำไปสู่พัฒนาองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกร ชมนา ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียน Banbangping สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครค่ะ ในช่วงแรกในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ได้มีการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้นักเรียนของเรามีความสุข และมีความรู้อย่างคงทนนะคะ จึงได้เกิดการคิดค้นนวัตกรรมนะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ คือณัฐกรโมเดลควบคู่กับ STEAM Design Process ค่ะ จนเกิดเป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบเรียนเล่น เน้นสุข มีความรู้ณัฐกรโมเดลนะคะ เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยการเรียนรู้แบบวิถีชีวิตใหม่ เป็นการเรียนรู้และอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ควบคู่กับทักษะชีวิต นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อก่อให้เกิดความรู้ที่ยั่งยืน และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนในยุค 4.0 ด้วยค่ะ โรงเรียน Banbangping ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาครู และโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับมูลนิธิ Starfish Country Home ซึ่งได้รับความรู้เรื่องนวัตกรรม STEAM Design Process จากกิจกรรม Maker Space ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นทักษะกระบวนการคิดของนักเรียนอย่างเป็นระบบ สิ่งที่ได้จากการใช้นวัตกรรมนะคะ ก็คือครูเนี่ยได้มีการพัฒนาตัวเองในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก มีทักษะการสื่อสาร มีทักษะการใช้เทคโนโลยี มีความเป็นผู้นำที่ดี ผู้ฟังที่ดี บูรณาการกับทักษะชีวิตและการแก้ปัญหาทำให้การเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อนะคะ นักเรียนมีความสุขคู่ความรู้ และได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีด้วยค่ะ ในปีการศึกษา 2564 ทางโรงเรียนยังไม่สามารถคละเด็กเข้าร่วมกิจกรรม Maker Space ได้ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ จึงมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบ 1 ห้องเรียน 1 กิจกรรม โดยมีกิจกรรมเพิ่มเติมดังนี้
ค่ะสำหรับกิจกรรม Maker Space JEC Junior Environment Club นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมการฝึกทักษะภาษาอังกฤษ โดยการเรียนรู้คำศัพท์ ผ่านการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ผลงาน ในการรักษาธรรมชาติจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ เพื่อให้นักเรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาต่างประเทศ สามารถใช้ภาษาต่างประเทศสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆ ได้ การเรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว ซึ่งเป็นคำศัพท์พื้นฐาน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เกิดความสนุกสนานกับการเรียนภาษาต่างประเทศ โดยผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย นักเรียนเกิดทักษะภาษาอังกฤษ ทั้งการฟัง พูด อ่าน เขียน เป็นไปตามลำดับความเพลิดเพลิน จากภาษาอังกฤษ รวบรวมคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใกล้ตัว มองเห็นประโยชน์และคุณค่าในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ผลงานการประดิษฐ์กระเป๋าอเนกประสงค์ จากลังนมโรงเรียนที่นักเรียนนำกลับไปดื่มที่บ้าน ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นผลงานที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งใกล้ตัวค่ะ เช่นคำศัพท์ดังต่อไปนี้ box กล่อง bag ถุง backpack กระเป๋า เป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลทิพย์ชัยวิชิตค่ะ กิจกรรม Maker Space เถ้าแก่น้อย ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ จะส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษา ค้นคว้า และรวบรวมเอาข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างเป็นอาหาร เป็นสินค้า หรือแม้กระทั่งการสร้างกิจการของตนเองในอนาคตค่ะ รวมไปถึงข้อมูลด้านโภชนาการอีกด้วย ซึ่งนอกจากนักเรียนจะได้สนุกกับกิจกรรมแล้ว เด็กๆยังได้สร้างประสบการณ์ในการเป็นผู้ขายที่ดี เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณต้นทุน การคำนวณผลกำไร อีกทั้งยังคิดค้นเทคนิคการขายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะปลูกฝังให้นักเรียนเป็นนักขายที่มีคุณธรรม ด้านความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการค้าขาย ในทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะในศตวรรษที่ 21 ค่ะ เช่น ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสร้างองค์ความรู้ ทักษะการนำเอากระบวนการคิด มาสร้างเป็นนวัตกรรมของตนเองโดยผ่านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และเทคนิคการพูด ซึ่งในกิจกรรมนี้บูรณาการวิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา และวิชาภาษาไทยในด้านทักษะการพูดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนวรรณบุญสุข กิจกรรม Maker Space The Bottle Jacket ในกิจกรรมนี้ได้ให้นักเรียนประดิษฐ์เสื้อชูชีพจากขวดน้ำ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมทักษะขบวนการสเต็มศึกษา การทำงานอย่างเป็นระบบ และฝึกทักษะการแก้ปัญหา เพื่อออกแบบและศึกษาประสิทธิภาพของเสื้อชูชีพจากขวดน้ำพลาสติก พัฒนาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลอยตัว ความดันอากาศที่ขวดน้ำ ในกิจกรรมนี้ได้ให้นักเรียนนำวัสดุเหลือใช้ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของที่นักเรียนสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยลดปัญหาการเกิดภาวะโลกร้อน สร้างความปลอดภัย และสามารถช่วยผู้ปกครองหารายได้ระหว่างเรียนอีกด้วยค่ะ กิจกรรมนี้ได้บูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านการทดลอง เรื่องการลอยตัว และการงานอาชีพ เรื่องการนำวัสดุเหลือใช้ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์บุญพจน์สำหรับกิจกรรม Maker Space Math Art นะคะ เป็นการจัดกิจกรรมโดยใช้ทักษะกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ที่มุ่งเน้นให้นักเรียน มีทักษะตามศตวรรษที่ 21 ด้านความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ Math Art นักเรียนยังเกิดกระบวนการคิดและวางแผน มีกระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอนและมีเหตุผล Math Art หรือคณิตศิลป์นะคะ คือการนำเส้นตรงมาสร้างให้เกิดรูปร่าง รวมถึงรูปทรงต่างๆ ให้เกิดความสวยงามนั่นเองค่ะ มันคือการสร้างภาพต่างๆขึ้นมาจากรูปทรงเลขาคณิตนั่นเอง โดยการวาดโยงใยไปตามจุดต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ สร้างรูปต่างๆ ดูทับซ้อน แต่หากดูสวยงามค่ะ จนเกิดเป็นภาพแปลกใหม่ตามที่เราต้องการ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปทรงเลขาคณิต วิธีวัด จัดคู่อันดับ จับคู่สี รวมทั้งเรื่องอื่น ๆ ที่สอดแทรกเข้าไปในชิ้นงานอย่างไม่รู้ตัว อีกทั้งยังทำให้เด็กๆนะคะ เกิดความคุ้นเคย ไม่กลัววิชาคณิตศาสตร์อีกต่อไปค่ะ นอกจากนี้ในอนาคต นักเรียนก็ยังสามารถต่อยอดนำไปพัฒนาเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาแง้มสุราช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านบางปิ้ง ประโยชน์จากการทำกิจกรรม Maker Space เกษตรตัวน้อย มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ คือทำให้หนูมีวินัยมากขึ้น เพราะเห็ดต้องการความดูแลเอาใจใส่ในการรดน้ำ และต้องมีความเสียสละตนเอง และเมื่อเห็ดออกดอกสามารถนำผลผลิตที่ได้ไปขาย และเป็นแม่ค้าตัวน้อยได้ค่ะ และหนูสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็น คิดเงินเป็น จัดร้านเป็น สามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจค่ะที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ และให้หนูได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ร่วมกับผู้ปกครองค่ะ
ของในกล่องเรซินบ็อกนะคะ มีสิ่งของมากมายหลายอย่างแล้วทำให้พวกหนูเนี่ยสร้างอาชีพสร้างงานได้ค่ะ
แม่ได้เห็นพัฒนาการของลูกดีขึ้น กิจกรรมฝึกการนวดเท้าด้วยสมุนไพรในบ้าน เป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ควรจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ทำให้เด็กมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ